สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับช่องเขียนโค้ดกับมากะปินะครับ อ๋อตีหนึ่งตีสองยังไม่นอนกัน <laughs> ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของผมที่ผมจะทำเกี่ยวกับการสอนเขียนโปรแกรมตั้งแต่ศูนย์ เกือบเป็น กึ่งเป็น เกือบร้อยก็ได้ <laughs> อันนี้แล้วแต่คนนะครับ อ่าโดยหลักๆที่ผมทำ อ่าคลิปนี้ขึ้นมาหรือคอร์สนี้ขึ้นมาเพื่อ มีอยู่สองเหตุผลก็คือว่าเหตุผลแรกเนี่ยผมอยากให้คนที่ ไม่ไม่รู้ว่าการเขียนโปรแกรมคืออะไรหรือว่าคนที่แบบ เคยได้ยินมาแต่ว่าไม่เคยไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันต้องทำยังไงมันเริ่มต้นจากไหน กับคนที่กำลังอยู่ในช่วง เรียกว่าบั้นปลายแห่งการถูกเลือก ว่า เออเราจะเข้ามหาลัยดีไหนดีเนาะเราจะเข้าคณะอะไรดีเนาะ ก็หรือบางคนก็คือรู้แล้วแล้วก็แบบเอ๊ะคณะเอการเขียน การเป็นโปรแกรมเมอร์จะเข้ากับเราหรือเปล่าก็ ลองมาเรียนดูเผื่อที่เรียนปุ๊บจะได้หาอย่างอื่นเร็วขึ้น <laughs> ไม่ใช่นะครับ อ่าก่อนที่เราจะเริ่มเขียนโปรแกรมเนี่ยเราก็ต้องมีเครื่องมือแล้วก็ภาษาที่จะเขียน โดยภาษาที่ผมจะเขียนก็คือเราจะใช้ python ถามว่าเป็นภาษาอื่นได้ไหมคนเริ่มต้องเริ่มจาก python ไหมคือความจริงคือไม่จำเป็นครับเราจะเริ่มด้วยภาษาอะไรก่อนก็ได้ แต่ที่เริ่มจาก python เพราะว่ามัน ง่าย ง่ายที่นี่หมายถึงว่าง่ายที่ผมจะอธิบาย <laughs> ไม่ใช่ง่ายที่จะเขียนหรืออะไรครับเพราะแต่แต่ละภาษามีความยากง่ายต่างกัน โอเคครับ อ่าโดยตัวที่ผมจะให้ดาวน์โหลดเนี่ยผม ให้จะแปะลิงก์ไว้ที่ description ข้างล่างฮะ แล้วก็คนจะสามารถไปดาวน์โหลดได้โดยตัวแรกที่ผมจะดาวน์โหลดก็คือนี้ ปึ๊บซึ่งผมดาวน์โหลดไปละ และพอดาวน์โหลดเสร็จก็ให้ มาที่ตรงนี้ก็กด ก็คือกดติดตั้งอะครับปกติแต่อย่าลืม add ตัว patch เข้าไปด้วย โอเคพอดาวน์ดาวน์โหลดเสร็จแล้วปุ๊บ จากนั้นเราให้ให้เราเข้ามาที่นี่ได้เลย อ่าปุ๊บ ไม่ใช่ขอโทษครับเราให้ไปเข้าที่ ไอ ดี แอล อี ผมพูดผิด ผมคลิกผิด อ่า ปิดก่อน อ่าไอ้นี่ปิดไปด้วย ขอ un uninstall โปรแกรม ตัวหนึ่งออกไปก่อนเพื่อเพื่อเพื่อทุกคนจะได้เข้าใจง่ายขึ้น จะได้ทำไปพร้อมๆกันกับทุกคน โอเคฮะ ก็อันนี้ก็ยกเลิกไป ปั๊บปั๊บปั๊บโอเค นี่คืออ่า ตรงนี้จะเป็น shell หรือ shell ซึ่งตัว shell เนี่ยอ่าตัว Python เนี่ยจะมีสอง สองแบบก็คือจะมี script กับ shell โดยความต่างของมันก็คือว่า shell เนี่ยจะเป็นการทำงานแบบว่าเป็นรันทีละบรรทัดเลย สมมติถ้าผม x บวก สิบห้า เอ้ย x เท่ากับ สิบห้า ก่อน อ๋อ ผมลืมบอกอย่างนึงก็คือว่าถ้าถ้าผมเขียนแบบภาษาดูแปลกๆ ดูผิดๆไป ดูเอฟเอ๊ะ นี่มัน Python เหรอ คือ แล้วบางทีแบบมันน่าจะเป็นภาษาอื่นก็เข้าใจนะครับว่ามันเป็นภาษาอื่นนะครับ ผมผมเผลอ เพราะมันมีเยอะจัดจำไม่ได้ อ่า เห็นเห็นจากตรงนี้ไหมครับ พอผมให้ตั้งค่าให้ค่าตัวแปร x เท่ากับ สิบห้าปุ๊บ พอบรรทัดต่อไปคือมันจะรันเรียบร้อยแล้ว แล้วผมกด x ปุ๊บมันก็จะเป็น สิบห้า เลยนะคือจะเป็นรันเป็นทีละคำสั่ง ซึ่งข้อดีก็คือเราสามารถที่จะเช็คได้ สมมุติว่า เออเราอยากจะคิดเลขแบบ สิบห้าบวกสิบหก เท่ากับเท่าไหร่ สิบหกบวกสิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็สามารถรู้คำตอบได้เลย หรือแต่ว่าถ้าเป็นในกรณีที่เราต้องเขียนคำสั่งที่มันยาวๆ อย่างเช่น สมมุติว่าผมจะเขียนแบบให้ i เท่ากับหนึ่งเอ๊ะแล้วก็ให้มัน loop อันนี้คือยังไม่ต้องต้องไปจำก็ได้นะครับ ยังไม่ยังไม่ต้องจำมา เพราะคือผมจะแสดงให้เห็นว่ามัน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 แตกต่างกับอีกแบบหนึ่งยังไง อ่ะ ทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าผมอ่ะอยากที่จะทำงานหลังจากบรรทัดเนี้ย ก็คือว่าถ้าสมมุติผมกด enter สองครั้งเมื่อกี้ มันจะรันข้อมันจะรันคำสั่งเลยใช่ไหมครับ ทีนี้ผมต้องการที่จะทำงานก่อนก่อนก่อนที่จะมีไอ้คำสั่งเนี้ย มันก็ทำไม่ได้ละ มันเลยต้องมี script ซึ่งเราสามารถทำได้โดยการที่ไป new file อ่า จากนั้นเราก็ให้ save save ก่อนอย่าลืม save ปึ๊บผมเซฟในเดสก์ท็อปแล้วกัน ตั้งชื่อ ทีนี้ผมจะลอก ลอกมาทั้งดุนเลย ปึ๊บ ก็ตกแต่งนิดหน่อย ตกแต่งนิดหน่อย กด โอเค จากนั้น เห็นไหมพอผมกด enter เนี่ย มันจะไม่มีคำสั่งลงมาอย่างเช่น i เท่ากับหนึ่ง แล้วผมกด i ปุ๊บ หรือว่าพอจบคำสั่งนี้ผมกด enter ปุ๊บ มันจะไม่มีเลขขึ้นมา แต่ว่าถ้าผมอยากให้มันมีเลขขึ้นมาเนี่ย ผมต้องไปกด อ่า กดอื่นต้องไปกดที่ run หรือจะกด save ก่อนก็ได้ครับ เนี่ย ทีนี้มันก็จะรันปุ๊บขึ้นมาเลย เป็นรันคำสั่งเลย ซึ่งแบบนี้เราจะสามารถเขียนโปรแกรมได้ยาวจนเสร็จแล้วค่อยรันทีเดียวได้ฮะ ซึ่งมันก็สามารถใช้ ควบคู่กันได้ เนี่ย อ่า ทีนี้ผมอยากให้ดูอีกตรงหนึ่งก็คือว่า อันนี้อยากให้รู้ไว้เป็นเป็นก่อนเริ่มต้นแต่ผมจะพูดอีกทีในคลิปหน้าก็คือว่า สมมุติว่าถ้าเกิดผมแท็บอีกแท็บหนึ่งไป หรือก็คือว่า ผมให้มันเยื้องออกไปเพราะผมกดรันเนี่ยมัน มันจะไม่ได้ ก็คือว่า indent หรือว่าระยะในการวรรคเนี่ยของภาษาเนี้ยมันมีความสำคัญ แต่บางภาษาการวรรคมันไม่มีความสำคัญนะครับ ก็คือว่าเราจะวรรคไปสิบห้าบรรทัดหรืออะไรเหมือน ไม่เหมือนไม่เหมือนชาวบ้าน ก็ได้ฮะ แต่ว่าภาษานี้มันทำไม่ได้ คือการวรรคมันมันไม่มันมันมีความสำคัญ เพราะงั้น ถ้าถ้าเราเขียนอะไรผิดเนี่ยก็ บางทีก็ต้องอาจจะลืมเป็นอาจจะวรรคผิด นะ ซึ่งภาษานี้มันจะแปลกกว่าชาวบ้านตรงนี้แหละ โอเค ทีนี้พอเรากด save ปุ๊บ อ่า การเขียนแบบนี้บางทีมันจะยุ่งยากในเวลาที่เราจะ debug หรือว่าเราจะดูว่า เอ๊ะ เราเขียนโค้ดผิดตรงไหน เราลืมเติมอะไร เราลืมใส่อะไรเข้าไป ทีนี้ผมมีโปรแกรมช่วยโปรแกรมหนึ่งก็คือว่าโปรแกรมนี้ Wing ซึ่งบางคนจะถามว่า เอ๊ะพี่โหลด PyCharm ได้ไหมโหลดอะไร ได้ครับ แล้วแต่ครับ แต่ผมไม่เคยใช้ PyCharm แค่นั้นแหละ หรือคนบางคนนะ ท่านเทพเขียน วี เอส Code ใช้ วี เอส Code ก็ได้ครับ ไม่ไม่มีปัญหาครับ มันกันฮะ ทีนี้ อ๋อ ผมลืมบอกอีกเรื่องหนึ่งตายแล้ว ก็คือว่าการรันของของ Python เนี่ย มันมันเขาเรียกว่า interpreter ซึ่ง interpreter เนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะรันทีละบรรทัด ตรงเนี้ย จะรันทีละบรรทัด ทีละบรรทัด ทีละบรรทัด แล้วก็ แสดงผลออกมาปุ๊บตาม แต่ว่าบางโปรแกรมเนี่ยเขาจะ อ่านทุกบรรทัดก่อนเลย หมายถึงว่าบางเขาเรียกว่า compiler ตัว compiler เนี่ยเขาจะอ่านทุกบรรทัดเลย แล้วก็ รันออกมา แต่อันนี้จะอ่านทีละบรรทัด ซึ่งเราสามารถสังเกตได้จากตรงที่ว่า สมมติผมเปลี่ยนจากตรงเนี้ย สิบหก เป็นตัว x แล้วกดรัน ซึ่งแน่นอนมันมันมันไม่มีทางที่จะรันผ่านอยู่แล้ว นะ x is not defined ก็คือว่ามันจะอ่านแค่ถึงบรรทัดนี้ปุ๊บ พอบรรทัดนี้ล่ะ ฉันไม่เจอตัว x ปุ๊บ เขาก็จะแบบขึ้น error ขึ้นมาทันทีเลย แต่ว่าถ้าเป็น compiler เนี่ย มันจะอ่านในบรรทัดนี้เลย แล้วมันก็จะบอกว่า โอ้ no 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 เราเราไม่เราไม่มีตัวเราไม่มีตัว x นะ